อบดนตรีเห็นเขาเล่นว่าสนุกดี อยากจะเล่นบ้าง ทีนี้เขาก็เขาก็เล่นของเขา เขาก็รักของเขา ไอเราจะซื้อเขาเขาก็ไม่ขายหรอก ต้องแอบมาทำเอาเอง แล้วก็มา หัด ฝึกสอนเอาเองทำเอาเอง ทำอะไรอันเหมือนกัน ใจรัก รักมากเลยชอบ ครับ ผมนายแหวนศรีโชติ อยู่บ้านเลขที่สามหมู่หก ตำบลจอมประทัด อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี อันซอโอ้เนี้ยเป็นประเภทแบบว่าชอบดนตรี เห็นเขาเล่นว่าสนุกดี อยากจะเล่นบ้าง ทีนี้เขาก็เขาก็เล่นของเขา เขาก็รักของเขา ไอเราจะซื้อเขาเขาก็ไม่ขายหรอก ต้องแอบมาทำเอาเอง แล้วก็มา หัด ฝึกสอนเอาเอง ทำเอาเอง คุยก็เหมือนกัน คุยอันเนี้ย เราก็พยายามเจาะเอาเอง หาหา หาว่าส่วนใดที่ว่ามันจากตรงนี้มันแค่นี้แค่นี้แค่ไหนเนี่ยจากรู รูผิว รูเยื่ออะไรเนี่ย รูเสียงแค่ไหน ก็ไปวัดแอบไปวัดเขามาแล้วก็มาเจาะเองลองผิดลองถูกก็เยอะ ทิ้งไปก็หลายอัน แต่ทำมาพอจะเป่าเป็นเพลงได้นี่ก็ ทำอะไรอันเหมือนกัน ใจรัก รักมากเลยชอบ ทีนี้ว่ามันทำเล่นไม่เก่งหรอก ทำงานด้วย ไม่มีเวลาไปซ้อมกับคนที่เขาเป็น เป็น แอบเล่นคนเดียว ได้บ้างงูงูปลาปลา <laughs> เนี่ยพอนักเรียนก็รู้แล้วโดโดเรฟามีซอนนะ ไม่ได้พอเราเป่าเราก็ไปพอเป่าปั๊บตามโน้ตเขาที่เขาบอกว่าเราก็ไม่ได้ เราพอนึกเป่าเพลงนึกได้เราก็เป่าได้เลย
ก็เป่าก็
อันเนี้ย ถ้าไรโน้ตไม่ไปไปไม่ได้ โน้ตอาจารย์ก็ให้มาก็มีก็เล่นไปไม่ได้ มันเป็นมาทางนี้ไง
มานะ เขาก็ตีโซ่เก่งนะ เขาเคยแบบครูติ๊ดนะชอบลงคลิปว่าเขาชอบเข้าไปนั่งตีซอในห้องน้ำ <laughs> เหมือนเขาได้อารมณ์ของเขาอะ อาจารย์เสมาเขาเป็นครูเขาชอบด้าน ตีซออะไร มันก็มาหากันก็ยังมาสอนท่านมาอะไร
ครับ ท่านใดที่อยากจะมาศึกษาหาความรู้เรื่องการทำขลุ่ยทำทำทอดซอ ก็มาได้ที่บ้านผมบ้านลุงแหวน ศรีโชติ อยู่บ้านปักสะ ก็ที่ทำได้มาก็เพราะเป็นครูพักรักจำ ไม่ได้ไปฝึกสอนเห็นเขาทำมาเห็นเขาเล่นกันก็อยากจะเล่นบ้าง ก็เที่ยวไปหาไม้หากะลามะพร้าวหาไม้มาเจาะคุย ทำผิดทำถูกมา <laughs> เยอะ ก็พอเล่นได้ <laughs> ว่างั้น ถ้าอยากจะรู้ก็เชิญได้ครับ <laughs>